มาต่อนะคะ สำหรับตัวอย่างต่อมานะคะ จะเป็นตัวอย่างที่ฟังก์ชันของเราเนี่ยนิยามเป็นส่วนๆย้อนกลับไปดูตัวอย่างก่อนหน้าเนาะตัวอย่างก่อนหน้านี้ฟังก์ชันเอาให้มาเป็นแค่ฟังก์ชันเดียวนะคะแต่ฟังก์ชันต่อมาเนี้ยเป็นนิยามเป็นส่วนๆก็ทำเหมือนเดิมทุกคนทำเหมือน2พายนะคะเริ่มต้นด้วยการดูตัว L ก่อนข้อนี้ ทุกคนดูคาบของเรา t เป็น2ถูกไหม t เป็น2ไม่ใช่2พายนะคะทุกคนถ้ามันเป็น2พายมันจะเห็นเป็น2พายชัดเจนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ได้มีค่าเท่ากับ 2L ครูก็ทดเลขได้เป็น L เท่ากับ1หรือดูตรงนี้ก็ได้ x ของเราเนี้ยอยู่ระหว่างลบ1ถึง1แสดงว่า L มีค่าเท่ากับ1นะคะเราก็ไปใส่สูตรเนาะ ครูเขียนมาให้เห็นข้างหน้าอันนึงนะคะ ใส่สูตรของเราตัวนี้นะคะ เราจะได้ a 0มีค่าเท่ากับ1ส่วน l แต่ l เป็น1ก็คือ1ส่วน1อินทิเกรตตั้งแต่ลบ1ถึง1แล้วฟังก์ชัน fx dx ของเรา ใช่ไหม แต่ว่า1ส่วน1ครูไม่เขียนแล้วนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยโจทย์มันนิยามเป็นส่วนๆเราจำเป็นที่จะต้องแบ่งตั้งแต่ลบ1ถึง0ได้เป็นอินทิเกรต3 dx บวกด้วยอินทิเกรต0ถึง1ก็คืออินทิเกรต x dx ตัวนี้นะคะ แล้วเราอินทิเกรตเพิ่นว่าอันนี้มันอินทิเกรตไม่ยากนะคะครูให้ดูหน้าด้านซ้ายเลยนะคะ มันเลยได้เป็น อินทิเกรตตัวนี้ได้ 3x แทนค่าขอบอินทิเกรตตัวนี้ได้ x กำลัง2ส่วน2แทนค่าขอบได้เป็น7ส่วน2ฉะนั้นเราได้ a 0เป็น7ส่วน2ละ นะคะ จากนั้น an ล่ะ an ของเราสูตรก็คือเป็น1ส่วน l มันเลยได้1ส่วน1เนาะตั้งแต่ลบ1ถึง1 fx cos n pi x ส่วนด้วย l ก็คือ1ก็ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะส่วน1ได้เป็นตัวนี้ dx แต่ว่าเช่นเดียวกันครูจะต้องแบ่งส่วนอินทิเกรตตั้งแต่ลบ1ถึง0 fx ได้เป็น3 cos n pi x dx บวกด้วยอินทิเกรต0ถึง1 fx คือ x sin n pi x dx ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยได้มีหน้าตาเป็นไอตัวนี้เรียบร้อยถูกไหม จากนั้นมาเวลาเราจะอินทิเกรตตัวนี้นะคะ อินทิเกรต cos n pi x dx เนี่ยมันได้ sin n pi x เหมือนเดิมแต่ต้องอย่าลืมหารด้วยตัวเลขหน้า x ก็คือหารด้วย n pi อันนี้ก็คือได้เป็นตัวนี้แต่ตัวนี้ทุกคนมันต้อง integrate by part ซึ่งครูไม่ทำให้ดูแล้วนะคะทุกคนเราทำบ่อยละให้ทุกคนไป integrate ฝึก integrate เองนะคะตรงนี้ integrate by part มันเลยได้เป็นตรงนี้นะคะ Integrate by part ได้เป็นตัวนี้ปุ๊บ แทนค่าขอบ 1 0 ตัวนี้นะคะ ข้อนี้ใช้ความเป็นฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่ไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าขอบเขตมันไม่ใช่เป็นลบ c ถึง c ถูกไหมมันไม่ใช่เป็นลบ l ถึง l เหมือนเมื่อกี้นะคะ จากนั้นตอนนี้ทุกคนแทนค่าขอบทุกคนดูนะ เราเอา0แทนค่าไปที่นี่ sin 0ได้0ก็เลยไม่เขียนใช่ไหมเราเอาลบ1แทนค่าที่ x ตัวนี้ มันเลยได้เป็น sin ลบ n pi ทุกคนยังจำ sin ลบ n pi ได้ใช่ไหมคะ sin ลบ n pi ก็ได้0แสดงว่าเทอมนี้เป็น0ทั้งหมด ไม่ว่าครูจะแทนค่าด้วยตัวไหน มันได้0ทั้งหมด ทั้งการแทนค่าด้วย0กับการแทนค่าด้วยลบ1เพราะฉะนั้นหลักๆก็อยู่ที่ตัวนี้ เอา1แทนค่าที่ x ที่เห็นทั้งหมด มันเลยได้มาเป็น sin n pi อีกแล้ว มันเกิดเป็น sin n pi แสดงว่าณที่1แทนค่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ0ถูกไหมคะครูเขียนไว้ก่อนนะ ถ้าเราไปเจอ sin ลบ n pi ก็เท่ากับ0เวลาเราแทนค่าแล้วไปเจอ sin n pi ก็มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมคะ หรือเราเจอ sin 0ก็มีค่าเท่ากับ0ตรงนี้ เอา1แทนค่าที่นี่ มันเลยได้เป็น cos n pi ซึ่ง cos n pi ก็คือตัวนี้ หารด้วย n กำลังสองส่วน pi กำลังสองได้เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวดูตัวนี้มายังไงเนาะ ฉะนั้นเอา1แทนค่าเนี่ย ตัวนี้ได้0ตัวนี้แทนค่าแล้วมันได้เป็นเทอมนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นครูเอา0แทนค่าบ้าง ลบด้วย0แทนค่า0แทนค่าอะไรมันได้0ก็ไม่ใส่ละ cos 0ตัวเนี้ย เห็นไหม x เป็น0 cos 0มันเลยได้1มันเลยได้เป็น1ส่วนด้วย n กำลังสอง พายกำลังสองมันเลยได้เป็นลบ1ส่วนตัวนี้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเทอมนี้โผล่มาละเรียบร้อย ซึ่งเราจะตอบเป็นเทอมนี้ก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยน cos n pi ตัวนี้ เท่ากับลบ1กำลัง n อย่างที่ครูเคยเขียนบอกเรา เราเลยได้เป็นตัวนี้ ครูก็เลยหา an ได้เป็นหน้าตานี้ ถูกไหมจากนั้นหา bn ยังไงนะคะ bn ก็ไปเขียนสูตรไว้หน่อย bn คือ1ส่วน l แต่ l เป็น1ก็ไม่ต้องเขียนละ กลายเป็นตัวนี้ fx sin n pi x ส่วน l dx แต่ว่า fx ของเราต้องแบ่งส่วน integrate ใช่ไหมคะ fx ก็เลยได้มีหน้าตาเป็น 3 นะ sin n pi x ส่วนด้วย l นะคะ dx บวกด้วย integrate 0ถึง1แล้วก็ x sin n pi x ส่วนด้วย l l คือ 1 ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะ อันนี้คือครูเคยชินนะ เขียนทุกคนต้องอย่าเป็นเหมือนครูนะ l คือ 1 แทนค่าไปแล้วนะงั้นเราเหลือหน้าตาแบบนี้ ก็คือเหมือนในรูปนี้ ถูกไหมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เช่นเดียวกันครูไม่ integrate ให้ดูละ เราไปฝึก integrate นะคะ integrate ตัวนี้นะคะ ได้ 3 ก็คือ 3 ยืนพื้นไว้ integrate sin n pi x มันได้ลบ cos n pi x ใช่ไหมแต่อย่าลืมหารด้วยตัวเลขหน้า x ก็คือหารด้วย n pi อันนี้ก็คือได้เป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้ทุกคนต้องไป integrate by part นะคะ ทุกคนจะได้เป็นตัวนี้ไปฝึกทำนะคะ มันจะได้มาให้ u เท่ากับ x เนี่ย ให้ u เท่ากับ x dv ก็จะเป็นตัวนี้ เรา integrate ได้เป็นเทอมนี้นะคะเราดูการแทนค่า ทุกคนแทนค่า 0 มาก่อน 0 แทนค่าที่นี่cos 0 ได้ 1 ไอตัวนี้ได้ 1 ใช่ไหมมันเลยได้เป็นลบ3ส่วน n pi โผล่มาเป็นเทอมแรกตัวนี้ ใช่ไหมคะ ลบด้วย เอาลบ1แทนค่าที่นี่ ลบ1แทนค่าที่เนี่ย ข้อนี้นิดนึงนะ มันแทนค่าแล้วมันดูยุ่งยากครูขอมาทดเลขไว้ในหน้านี้ ดูการแทนค่าตัวแรก ทุกคนแทนค่าที่ตัวนี้ก่อนนะ เอา0แทนค่าไปที่นี่อ่ะงั้นตอนนี้ครูเลยได้มีค่าเป็นลบ3ส่วนด้วย n pi cos 0ใช่ไหมคะ ลบด้วยแล้วลบไปเจอลบของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันเลยเป็นบวก แทนค่า x ด้วยลบ1มันเลยกลายเป็นลบ n pi เขียนไว้อย่างนี้ลบ n pi หารด้วย n pi อันนี้คือกลุ่มแรก ไปบวกด้วยกลุ่มที่2ครูเอา1แทนค่าที่นี่ มันเลยได้เป็น cos n pi ใช่ไหมคะ มันเลยได้เป็นเท่ากับลบ cos n pi แทน x เป็นเลข1นะคะ ก็เลยได้เป็นตัวนี้ บวกด้วย ตรงนี้เอา1แทนค่าที่นี่มันได้เลยได้ sin n pi มันได้0 sin n pi มีค่าเท่ากับ0ครูเลยไม่เขียนแล้วนะ มันก็เลยได้เป็นแค่ตัวนี้นะคะ กลุ่มแรก จากนั้นมาเอา0ตัวนี้แทนค่าที่นี่0แทนค่าที่ x ตัวนี้0คูณอะไรได้0ก็เลยไม่เขียนตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลบด้วยเอา0แทนค่าที่นี่อ้าว sin 0ได้0มันก็เลยไม่มีละ แสดงว่ามันได้แค่เป็นตัวนี้ออกมาแค่ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้มาเราได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวครูขอเช็คเครื่องหมายแป๊บนึงนะ อ๋อ ตรงนี้ครูลืมเลข3นะคะ ถ้าเราเอาลบ1แทนค่าที่นี่ลบ3ตัวนี้ยังมีอยู่เนาะ ครูมี3ตัวนี้นะคะฉะนั้นตอนนี้ครูเลยได้มีค่าเท่ากับลบ3ส่วนด้วย n pi cos 0ตัวนี้มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม แต่ cos n pi ตัวนี้ทุกคน cos ลบ n pi มีค่าเท่ากับ cos n pi ทุกคนยังจำได้นะที่ครูจดให้อ่ะฉะนั้นมันเลยได้มีหน้าตาเป็น บวกด้วย3 cos n pi ส่วนด้วย n pi n pi ห้ามตัดกันนะทุกคนมุมกับเลขไม่เหมือนกันเนาะ ลบด้วย cos n pi ส่วนด้วย n pi เพราะฉะนั้น มันบวกลบกันได้3ส่วน n pi บวก3ลบ1ได้เป็นบวก2 cos n pi ส่วนด้วย n pi แล้วมันก็เลยได้มาเป็นหน้าตาตัวนี้โผล่มานะคะมันรวมเทอมกันได้เนี่ยมันเลยได้เป็นลบ3บวกด้วย2 cos n pi ส่วนด้วย n pi เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็ได้มีหน้าตาเป็นตัวนี้เพราะ cos n pi คือลบ1กำลัง n ใช่ไหมเพราะฉะนั้น bn ของเราก็ได้มาเป็นตัวนี้ ครูก็เอาทั้ง3ตัวนี้ไปแทนค่าในสูตรนะคะครูก็จะได้มีหน้าตาเป็นสรุปตอบนะคะ ก็ไปลอกมา ไปลอกอนุกรมฟูเรียร์ของเราเมื่อกี้มาอยู่ไหนนะ ครูก็ลอกอนุกรมฟูเรียร์ของครูตัวนี้นะคะ แล้วเปลี่ยน L เป็นเลข1อันเนี้ย ครูก็ไป จะตอบแล้วเนาะครูมาใส่ไว้ในหน้านี้นะคะ จากตรงเนี้ยพอเราหาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็มาตอบตรงนี้นะคะอนุกรมฟูเรียร์คืออะไรก็คือตัวนี้โดยที่นะคะ a 0ก็คือ7ส่วน2 an เท่ากับลบ1กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย n กำลัง2พายกำลัง2 bn เท่ากับลบ3บวก2เล็บลบ1กำลัง n ส่วนด้วย n พายนั่นเองนะคะ ก็แทนค่าไว้ที่นี่แต่ว่าเลขมันเยอะเราไม่ต้องแทนก็ได้เราเขียนแบบนี้ตอบได้ก็จะตอบอยู่ที่นี่นะคะถ้าเขาให้หาอนุกรมฟูเรียร์ เนาะ แต่ไอ้ข้างล่างนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาก็แค่กระจายให้เราเห็นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาแทนค่าไปละ a 0เนี่ยมันคือ7ส่วน2แล้วพอมันส่วน2มันเลยกลายเป็น7ส่วน4ทุกคนเห็นไหมจากนั้นไอ้เทอมนี้คือ an นะคะเทอมนี้คือ bn เราก็ตอบแค่ตรงนี้ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องกระจายแบบนี้ในข้อสอบก็ได้นะคะเขาไม่ได้ถามถ้าจะกระจายก็แปลว่าอะไรแปลว่าเราแทนค่า n เป็น1แทนค่า n เป็น2อย่างที่ครูทำให้ข้อเมื่อกี้ให้ดูนะคะก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ก็เหลืออีก1ข้อซึ่ง ข้อที่เหลือเดี๋ยวครูขอตัดไปอีกคลิปนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะก็จะเหลืออีกแค่ข้อเดียวสำหรับหัวข้อนี้นะคะแล้วที่เหลือก็จะเป็นอีกเรื่องนึงละเป็นอนุกรมฟูเรียร์ไซน์แล้วก็อนุกรมฟูเรียร์โคไซน์นะคะ